สวัสดีครับเพื่อนนักเสี่ยงโชคทุกท่าน ผมทำคลิปเลขเด่นนี้เพื่อเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชคสลากกินแบ่งรัฐบาลซึ่งเป็นความเชื่อส่วนบุคคล ขอให้ผู้ชมทุกท่านโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เมื่อรับชมแล้วขอให้ช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่ง และขอให้รับชมตั้งแต่ต้นจนจบเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไป ถ้าชมแล้วมีข้อคิดเห็นหรือมีคำถามสามารถคอมเมนต์ไว้ด้านล่างเลยนะครับ ก่อนอื่นเรามาดูรูปแบบของตารางกันก่อนนะครับ แต่ละแถวจะเป็นผลการออกสลากกินแบ่งรัฐบาล ของแต่ละงวดนะครับ โดย หกแถวแรกเป็นรางวัลที่หนึ่ง ต่อไปแถวที่เจ็ดถึงสามสิบแปดจะเป็นเลขท้ายสามตัว โดยเราจะนำเลขท้ายสามตัวมาเรียงกันจากค่าน้อยไปหามาก สังเกตว่าสามร้อยสิบแปดจะน้อยกว่าห้าร้อยแปดสิบเก้า ห้าร้อยแปดสิบเก้าจะน้อยกว่าเจ็ดร้อยยี่สิบสาม เจ็ดร้อยยี่สิบสามจะน้อยกว่าแปดร้อยเจ็ดสิบ จะเรียงกันจากค่ามากค่าน้อยไปหามากนะครับ ต่อไปแถวที่สิบเก้าและแถวยี่สิบ ยี่สิบเป็นเลขท้ายสองตัว ต่อไปแถวนี้จะเป็นแถวเป็นเลขดับที่เกิดซึ่งเป็นผลรวมจากตัวเลขแต่ละแถว ตามสูตรที่หามาได้นะครับ เมื่อได้และเมื่อได้ค่าผลรวมแล้วจะนำเลขท้าย ของผลรวมมาเป็นเลขดับของงวด ต่อไปนะครับ ส่วนแถวนี้จะเป็น เป็นงวดที่เราจะเช็คว่าเลขที่เราให้นั้นดับจริงหรือเปล่าโดย เช่นถ้าเรา จะเช็คว่า วันที่สิบหกเดือนสาม เลขท้ายสองเลขท้ายสองตัวคือห้าเก้าไอ้เลขเลขข้างบนวันที่หนึ่งออกห้าเก้าจะดับจริงไหมแล้วก็นำเลขตรงนี้มาใส่ช่องนี้นะครับแล้วตรวจเช็คดูว่า เลขหกเนี่ย จะใช่เลขดับ ตามหลักที่เรา จะแสดงให้ท่านเห็นนะครับ ส่วนถ้าเป็นข้างดับล่างเราก็จะนำช่องสิบเก้า ยี่สิบ มาใส่ตรงนี้แทน
สำหรับคลิปนี้เป็นคลิปเลขดับปักหลักสิบล่าง สลากกินแบ่งรัฐบาล งวดประจำวันที่ สิบหก พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ มีด้วยกันสามสูตรก็จะได้เลขดับสามเลข แต่ละสูตรดับมาแล้ว ห้าสิบเก้า งวดติดต่อกัน สำหรับการเช็คผลย้อนหลัง ผมจะเช็คผลย้อนหลังให้เพื่อนดูเฉพาะงวดแรกกับงวดสุดท้ายของแต่ละสูตรนะครับ เพื่อไม่ให้เพื่อนเสียเวลานะครับ มาเริ่มกันเลยนะครับ เริ่มจากสูตรที่หนึ่ง ใช้แถวที่ห้าบวกด้วยแถวที่สิบสาม บวกด้วยแถวที่สิบสี่ บวกด้วยแถวที่สิบหก สองครั้ง ได้ผลลัพธ์เท่าไหร่ ก็จะได้เลขดับปักหลักสิบล่างนะครับ เอามาเช็คผลย้อนหลังกันเลยนะครับ เริ่มจากงวดวันที่ สิบหก เมษายน ปี หกสอง ก็จะใช้ผลของงวดก่อนหน้านั้น คืองวดวันที่ หนึ่ง เมษายน ปี หกสอง หกบวกเก้าเป็น สิบห้า สิบห้าบวกห้าเป็น ยี่สิบ ยี่สิบบวกเก้าเป็น ยี่สิบเก้า ยี่สิบเก้าบวกเก้าเป็น สามสิบแปด ก็จะได้เลขดับแปด ผลการออกเลขท้ายสองตัวล่างออก สอง สาม แปด ไม่ตรงกับสองนะครับ ดับหลักสิบล่างเป็นงวดที่หนึ่ง สำหรับงวดที่สองก็เราได้เลขดับปักหลักสิบล่างคือเลขหก ผลการออกเลขท้ายสองตัวล่างออก สอง ห้า หก ไม่ตรงกับสองนะครับ ดับเป็นงวดที่สอง งวดที่สามคืองวดที่สิบหกพฤษภาคม ได้เลขดับปักหลักสิบล่างคือเลขห้า เลขท้ายสองตัวล่างออก เจ็ด หนึ่ง ห้า ไม่ตรงกับเจ็ดนะครับ ดับเป็นงวดที่สาม สำหรับงวดที่สี่ ศูนย์ก็ไม่ตรงกับสี่นะครับ ผมไม่บวกเพื่อนๆดูนะครับ เพื่อไม่ให้เพื่อนเสียเวลานะครับ งวดที่ห้า สามไม่ตรงกับสอง งวดที่หก เก้าไม่ตรงกับแปด เพื่อนๆเช็คผลย้อนหลังตามไปด้วยกันเลยนะครับ งวดที่เจ็ด ศูนย์ไม่ตรงกับแปด แถวเดียวกันจะต้องไม่ตรงกันนะครับ ถึงจะเป็นเลขดับนะครับ สี่ไม่ตรงกับห้า สี่ไม่ตรงกับแปด แปดไม่ตรงกับสอง หนึ่งไม่ตรงกับแปด แปดไม่ตรงกับห้า ดับติดต่อกันนะครับ หน้านี้จะดับงวดที่หนึ่งถึงงวดที่สิบสอง หน้านี้จะดับงวดที่สิบสามถึงยี่สิบสี่ สำหรับงวดที่สิบสามคืองวดที่สิบหกตุลาคม ได้เลขดับสาม ผลการออกเลขท้ายสองตัวล่างออกหนึ่งห้า สามก็ไม่ตรงกับหนึ่งนะครับ งวดที่สิบสี่ สองไม่ตรงกับเจ็ด งวดที่สิบห้า แปดไม่ตรงกับสาม งวดที่สิบหก สี่ไม่ตรงกับแปด งวดที่สิบเจ็ด สามไม่ตรงกับเก้า สี่ไม่ตรงกับแปด เพื่อนๆบวกตามไปด้วยดูตามไปด้วยกันเลยนะครับ เจ็ดไม่ตรงกับหก เจ็ดไม่ตรงกับศูนย์ ศูนย์ไม่ตรงกับเก้า ไม่ตรงกันเลยนะครับดับติดต่อกันทุกงวดนะครับ หน้านี้จะดับงวดที่ยี่สิบห้าถึงสามสิบหก งวดที่ยี่สิบห้าคือวันที่หนึ่งมิถุนายนปีหกสามได้เลขดับปักหลักสิบล่างคือเลขหก ผลการออกเลขท้ายสองตัวล่างออกสอง สี่ หกไม่ตรงกับสองนะครับดับเป็นงวดที่ยี่สิบห้า งวดที่ยี่สิบหก เจ็ดไม่ตรงกับหก งวดที่ยี่สิบเจ็ด เจ็ดไม่ตรงกับแปด สี่ไม่ตรงกับห้า เพื่อนๆดูตามไปด้วยกันเลยนะครับแถวเดียวกันเลขจะต้องไม่ตรงกันนะครับ ไม่ตรงกันเลยนะครับดับติดต่อกันทุกงวดนะครับ หน้านี้จะดับงวดที่สามสิบเจ็ดถึงสี่สิบแปด งวดที่สามสิบเจ็ด เก้าไม่ตรงกับแปด งวดที่สามสิบแปด แปดไม่ตรงกับเจ็ด สองไม่ตรงกับหนึ่ง ดูตามไปด้วยกันเลยนะครับ ไม่ตรงกันเลยนะครับดับติดต่อกันนะครับ งวดที่หน้านี้จะดับงวดที่สี่สิบเก้าถึงห้าสิบเก้า งวดที่สี่สิบเก้า เจ็ดไม่ตรงกับสี่ งวดที่ห้าสิบ สี่ไม่ตรงกับหนึ่ง หกไม่ตรงกับสอง ไม่ตรงกันเลยนะครับดับติดต่อกันทุกงวดนะครับ มาเช็คผลย้อนหลังงวดสุดท้ายกันเลยนะครับคืองวดที่หนึ่งพฤศจิกายนปีหกสี่ที่ผ่านมานะครับก็จะใช้ผลของงวดก่อนหน้านั้นคืองวดที่สิบหกตุลาคมปีหกสี่ เจ็ดบวกเจ็ดเป็นสิบสี่ สิบสี่บวกเก้าเป็นยี่สิบสาม ยี่สิบสามบวกเก้าเป็นสามสิบสอง สามสิบสองบวกเก้าเป็นสี่สิบเอ็ดก็จะได้เลขดับหนึ่ง ผลการออกเลขท้ายสองตัวล่างของงวดที่ผ่านมาออกเก้าห้า หนึ่งไม่ตรงกับเก้านะครับดับปักหลักสิบล่าง เป็นงวดที่ห้าสิบเก้าติดต่อกัน เอามาดูนะครับว่าสูตรที่หนึ่งนี้เราจะได้เลขดับปักหลักสิบล่างงวดประจำวันที่สิบหกพฤศจิกายนปีหกสี่ที่จะถึงนี้ได้แก่เลขอะไรนะครับ ก็จะใช้ผลของงวดก่อนหน้านั้นคืองวดที่หนึ่งพฤศจิกายน สามบวกสี่เป็นเจ็ด เจ็ดบวกห้าเป็นสิบสอง สิบสองบวกเจ็ดเป็นสิบเก้า สิบเก้าบวกเจ็ดเป็นยี่สิบหกก็จะได้เลขดับหก ดังนั้นสูตรที่หนึ่งนี้เราจะได้เลขดับปักหลักสิบล่างงวดประจำที่สิบหกพฤศจิกายนที่จะถึงนี้ ได้แก่เลขหกนะครับ ถ้าชอบก็แคปหน้าจอเก็บไว้เลยนะครับ ถ้าไม่ชอบก็ปล่อยผ่านนะครับ
พี่ป้องนะครับพี่ป้องนวัดเองนะครับวันนี้ก็สนุกสนานมากนะครับได้มาร่วมงานวันแรกเลยนะครับกับบูมวิซีของเรานะครับทานง่ายใครเป็นภูมิแพ้นี่ดีมากนะครับทานแล้วพอตื่นเช้ามาก็จะหายคนที่ชอบไอชอบจามก็จะดีขึ้นนะฮะแล้วก็ช่วยเรื่องของผิวพรรณ มาเติมสิ่งดีๆให้กับร่างกายด้วยบูมวิซีกันนะครับ ถ้าใครสนใจนะครับติดต่อได้เลยนะครับตัวแทนจำหน่ายดีไอคอนของเรานะฮะมีอยู่ทั่วประเทศเลย
ต่อไปเป็นสูตรที่สอง ใช้แถวที่สี่ บวกด้วยแถวที่สิบเอ็ด สองครั้ง บวกด้วยแถวที่สิบหก แล้วก็บวกด้วยแถวที่สิบเจ็ด ได้ผลลัพธ์เท่าไหร่ก็จะได้เลขดับปักหลักสิบล่างนะครับ เอามาเช็คผลย้อนหลังก่อนนะครับ เริ่มจากงวดวันที่สิบหกเมษายนปีหกสอง ก็จะใช้ผลของงวดก่อนหน้านั้นคืองวดที่หนึ่งเมษายนปีหกสอง เจ็ดบวกแปดเป็นสิบห้า สิบห้าบวกแปดเป็นยี่สิบสาม ยี่สิบสามบวกเก้าเป็นสามสิบสอง สามสิบสองบวกเจ็ดเป็นสามสิบเก้าก็จะได้เลขดับเก้า ผลการออกเลขท้ายสองตัวล่างออกสอง สาม เก้าไม่ตรงกับสองนะครับดับปักหลักสิบล่างเป็นงวดที่หนึ่ง งวดที่สอง คืองวดที่หนึ่งพฤษภาคมปีหกสองเราได้เลขดับปักหลักสิบล่างคือเลขสี่ ผลการออกเลขท้ายสองตัวล่างออกสอง ห้า สี่ไม่ตรงกับสองนะครับดับเป็นงวดที่สอง งวดที่สาม สองไม่ตรงกับเจ็ด งวดที่สี่ ศูนย์ไม่ตรงกับสี่ งวดที่ห้า สี่ไม่ตรงกับสอง ผมไม่บวกให้เพื่อนๆดูนะครับเพื่อนๆบวกดูตามไปด้วยกันเลยนะครับ แถวเดียวกันเลขจะต้องไม่ตรงกันนะครับถึงจะเป็นเลขดับ ไม่ตรงกันเลยนะครับดับติดต่อกันทุกงวดนะครับ หน้านี้จะดับงวดที่หนึ่งถึงงวดที่สิบสอง หน้านี้จะดับงวดที่สิบสาม ถึงยี่สิบสี่ งวดที่สิบสามคืองวดที่สิบหกตุลาคมปีหกสองเราได้เลขดับปักหลักสิบล่างคือเลขสอง ผลการออกเลขท้ายสองตัวล่างออกหนึ่ง ห้า สองไม่ตรงกันหนึ่งนะครับดับเป็นงวดที่สิบสาม งวดที่สิบสี่ สามไม่ตรงกับเจ็ด งวดที่สิบห้า หนึ่งไม่ตรงกับสาม ดูตามไปด้วยกันเลยนะครับ ไม่ตรงกันนะครับดับติดต่อกันทุกงวดนะครับ หน้านี้จะดับงวดที่ยี่สิบห้าถึงสามสิบหก งวดที่ยี่สิบห้าคืองวดที่หนึ่งมิถุนายนปีหกสามได้เลขดับปักหลักสิบล่างคือเลขสาม ผลการออกเลขท้ายสองตัวล่างออกสอง สี่ สามไม่ตรงกับสองนะครับดับเป็นงวดที่ยี่สิบห้า งวดที่ยี่สิบหก สี่ไม่ตรงกับหก งวดที่ยี่สิบเจ็ด เก้าไม่ตรงกับแปด งวดที่ยี่สิบแปด เก้าไม่ตรงกับห้า แถวเดียวกันเลขจะต้องไม่ตรงกันนะครับ ถึงจะได้เลขดับนะครับ ไม่ตรงกันนะครับดับติดต่อกันทุกงวดนะครับ หน้านี้จะดับงวดที่สามสิบเจ็ดถึงสี่สิบ งวดที่สามสิบเจ็ดคืองวดที่หนึ่งธันวาคมปีหกสามเราได้เลขดับปักหลักสิบล่างคือเลขเจ็ด ผลการออกเลขท้ายสองตัวล่างออกแปด สี่ เจ็ดไม่ตรงกับแปดนะครับดับเป็นงวดที่สามสิบเจ็ด งวดที่สามสิบแปดก็ศูนย์ไม่ตรงกับเจ็ด งวดที่สามสิบเก้า เจ็ดไม่ตรงกับหนึ่ง ไม่ตรงกันเลยนะครับ ดับติดต่อกันทุกงวดนะครับ หน้านี้จะดับงวดที่สี่สิบเก้าถึงห้าสิบเก้างวดที่สี่สิบเก้าคืองวดที่หนึ่งมิถุนายนปีหกสี่เราได้เลขดับปักหลักสิบล่างคือเลขสาม ผลการออกเลขท้ายสองตัวล่างออกสี่ ห้า สามไม่ตรงกับสี่นะครับดับเป็นงวดที่สี่สิบเก้า งวดที่ห้าสิบเก้า เก้าก็ไม่ตรงกับหนึ่ง งวดที่ห้าสิบเอ็ด ศูนย์ไม่ตรงกับสอง ไม่ตรงกันเลยนะครับดับติดต่อกันทุกงวดนะครับ มาเช็คผลย้อนหลังงวดสุดท้ายกันเลยนะครับคืองวดที่หนึ่งพฤศจิกายนปีหกสี่ที่ผ่านมานะครับ ก็จะใช้ผลของงวดวันที่สิบหกตุลาคมปีหกสี่ สามบวกศูนย์เป็นสาม สามบวกศูนย์เป็นสาม สามบวกเก้าเป็นสิบสอง สิบสองบวกหกเป็นสิบแปดก็จะได้เลขดับแปด ผลการออกเลขท้ายสองตัวล่างของงวดที่ผ่านมาออกเก้า ห้า แปดไม่ตรงกับเก้านะครับดับปักหลักสิบล่าง เป็นงวดที่ห้าสิบเก้าติดต่อกัน ดูนะครับว่าสูตรที่สองนี้เราจะได้เลขดับปักหลักสิบล่างงวดประจำที่สิบหกพฤศจิกายนปีหกสี่ที่จะถึงนี้ได้แก่เลขอะไรนะครับ ก็จะใช้ผลของงวดก่อนหน้านั้นคืองวดที่หนึ่งพฤศจิกายน ศูนย์บวกสามเป็นสาม สามบวกสามเป็นหก หกบวกเจ็ดเป็นสิบสาม สิบสามบวกห้าเป็นสิบแปดก็จะได้เลขดับแป ด ดังนั้นสูตรที่สองนี้เราจะได้เลขดับปักหลักสิบล่างงวดประจำที่ สิบหก พฤศจิกายนปี หกสี่ ที่จะถึงนี้ ได้แก่ เลขแปดนะครับ ถ้าชอบก็แคปหน้าจอเก็บไว้เลยนะครับ ถ้าไม่ชอบก็ปล่อยผ่านนะครับ
สวัสดีครับป้องนวัดนะครับ วันนี้ก็มีเคล็ดลับดูแลตัวเองมาฝากนะครับ ตอนนี้นะครับก็อากาศเปลี่ยนแปลงเนาะเราก็ต้องพักผ่อนให้เพียงพอนะครับออกกำลังกายสม่ำเสมออย่าโหมเกินไปนะครับที่สำคัญครับดูแลตัวเองนี่ด้วยวิตามินซีนะฮะนี่บูมวิซีนะครับอยากจะบอกว่าจริงๆวิตามินซีเนี่ยเป็นวิตามินพื้นฐานของร่างกายของคนเราเลยเพราะว่าอย่างเวลาเรารู้สึกเจ็บคอปวดหัวเริ่มจะเป็นหวัดเป็นอะไรเงี้ยเราไม่ต้องมากินยาก็ได้เรากินวิตามินซีเพื่อเพิ่มภูมิต้านทานภูมิคุ้มกันร่างกายให้แข็งแรงผมว่ากินยาเยอะไปมันก็ไม่น่าจะดีมากเนาะป้องกันตัวเองดีกว่านะครับอย่างนี้นะฮะของเราบูมิซีนะฮะดูดซึมภายในร่างกายเนี่ยเก็บไว้ได้ตั้งหกชั่วโมงกว่าจะดูดซึมหมดนะครับคือสามารถดูแลร่างกายเราไปได้ยาวๆเลยนะครับแล้วที่สำคัญเพิ่มการดูดซึมให้เรียกว่าเต็มร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะฮะพูดแล้วก็ <coughs> เจ็บคอหน่อยๆกินเลยดีกว่านะฮะ จริงๆอ่ะเคี้ยวได้นะฮะ ทำไมรู้สึกเหมือนแบบ กินวิตามินซีตอนเด็กๆเลยนะฮะ หรือถ้าใครไม่ถนัดเคี้ยวก็กินกับน้ำได้เนาะ อืม อืม อ่านะครับอย่าลืมดูแลตัวเองนะครับจะได้ไม่เจ็บไม่ป่วยนะครับยิ่งช่วงนี้โควิดก็อันตรายนะครับทำมาตัวเองดูแลตัวเองให้แข็งแรงไว้ดีกว่านี่เลย บูบิซีครับ
ต่อไปเป็นเลขดับปักหลักสิบล่างสูตรที่สามนะครับ ใช้แถวที่สี่ เจ็ด บวกด้วยแถวที่สิบสอง บวกด้วยแถวที่สิบสาม บวกด้วยแถวที่สิบหก แล้วก็บวกด้วยแถวที่สิบเจ็ด ได้ผลลัพธ์เท่าไหร่ก็จะได้เลขดับปักหลักสิบล่างนะครับเอามาเช็คผลย้อนหลังกันเลยนะครับ เริ่มจากงวดที่สิบหกเมษายนปีหกสอง ก็จะใช้ผลของงวดก่อนหน้านั้นคืองวดที่หนึ่งเมษายนปีหกสอง สี่บวกแปดเป็นสิบสอง สิบสองบวกเก้าเป็นยี่สิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ดบวกเก้าเป็นสามสิบ สามสิบบวกเจ็ดเป็นสามสิบเจ็ดก็จะได้เลขดับเจ็ด ผลการออกเลขท้ายสองตัวล่างออกสอง สาม เจ็ดไม่ตรงกับสองนะครับดับปักหลักสิบล่างเป็นงวดที่หนึ่ง งวดที่สอง เก้าไม่ตรงกับสอง งวดที่สาม สามไม่ตรงกับเจ็ด ศูนย์ไม่ตรงกับสี่ ห้าไม่ตรงกับสอง เพื่อนเช็คดูตามไปด้วยกันเลยนะครับ ไม่ตรงกันเลยนะครับดับติดต่อกันทุกงวดนะครับหน้านี้จะดับงวดที่หนึ่งถึงงวดที่สิบสอง หน้านี้จะดับงวดที่สิบสามถึงงวดที่ยี่สิบสี่ งวดที่สิบสามคืองวดวันที่สิบหกตุลาคมปีหกสองได้เลขดับปักหลักสิบล่างคือเลขเจ็ด ผลการออกเลขท้ายสองตัวล่างออกหนึ่งห้า เจ็ดไม่ตรงกับหนึ่งนะครับ งวดที่สิบสี่ เก้าไม่ตรงกับเจ็ด งวดที่สิบห้า เจ็ดไม่ตรงกับสาม ไม่ตรงกันเลยนะครับ ดับติดต่อกันทุกงวดนะครับ หน้านี้จะดับงวดที่ยี่สิบห้าถึงสามสิบหก งวดที่ยี่สิบห้าคืองวดที่หนึ่งมิถุนายนปีหกสามเราได้เลขดับปักหลักสิบล่างคือเลขหก ผลการออกเลขท้ายสองตัวล่างออกสองสี่ หกไม่ตรงกับสองนะครับดับเป็นงวดที่ยี่สิบห้า งวดที่ยี่สิบหก เก้าไม่ตรงกับหก งวดที่ยี่สิบเจ็ด สี่ไม่ตรงกับแปด ไม่ตรงกันเลยนะครับ หน้านี้จะดับงวดที่สามสิบเจ็ดถึงสี่สิบแปด งวดที่สามสิบเจ็ดคืองวดที่หนึ่งธันวาคมปีหกสามได้เลขดับหนึ่ง เลขท้ายสองตัวล่างออกแปดสี่ หนึ่งไม่ตรงกับแปด ดับเป็นงวดที่สามสิบเจ็ดงวดที่สามสิบแปด หนึ่งไม่ตรงกับเจ็ด งวดที่สามสิบเก้า สองไม่ตรงกับหนึ่ง เพื่อนๆดูตามไปด้วยกันเลยนะครับ ดับติดต่อกันทุกงวดนะครับ หน้านี้จะดับงวดที่สี่สิบเก้าถึงห้าสิบเก้างวดที่สี่สิบเก้า หนึ่งไม่ตรงกับสี่ งวดที่ห้าสิบ สี่ไม่ตรงกับหนึ่ง ดับติดต่อกันทุกงวดนะครับ มาเช็คผลย้อนหลังงวดสุดท้ายกันเลยนะครับ คืองวดวันที่หนึ่งพฤศจิกายนปีหกสี่ที่ผ่านมานะครับ ก็จะใช้ผลของงวดวันที่สิบหกตุลาคม สองบวกสองเป็นสี่ สี่บวกเจ็ดเป็นสิบเอ็ด สิบเอ็ดบวกเก้าเป็นยี่สิบ ยี่สิบบวกหกเป็นยี่สิบหกก็จะได้เลขดับหก ผลการออกเลขท้ายสองตัวล่างของงวดที่ผ่านมาออกเก้าห้า หกไม่ตรงกับเก้านะครับดับปักหลักสิบล่างเป็นงวดที่ห้าสิบเก้าติดต่อกัน เอาดูนะครับว่าสูตรที่สามนี้เราจะได้เลขดับปักหลักสิบล่างงวดประจำที่สิบหกพฤศจิกายนปีหกสี่ที่จะถึงนี้ได้แก่เลขอะไรนะครับ ก็จะใช้ผลของงวดก่อนหน้านั้นคืองวดวันที่หนึ่งพฤศจิกายน สองบวกหนึ่งเป็นสาม สามบวกสี่เป็นเจ็ด เจ็ดบวกเจ็ดเป็นสิบสี่ สิบสี่บวกห้าเป็นสิบเก้าก็จะได้เลขดับเก้า ดังนั้นสูตรที่สามนี้เราจะได้เลขดับปักหลักสิบล่างงวดประจำที่สิบหกพฤศจิกายนปีหกสี่ที่จะถึงนี้ ได้แก่ เลขเก้านะครับ ถ้าชอบก็แคปหน้าจอเก็บไว้เลยนะครับ ถ้าไม่ชอบก็ปล่อยผ่านนะครับ สำหรับเลขดับปักหลักสิบล่างที่ได้ทั้งสามเลขนี้ ได้มาจากผลการคำนวณทางสถิติ จากผลสลากกินแบ่งรัฐบาลที่ผ่านมา ซึ่งผมก็ไม่อาจจะทราบได้ว่ามันจะเดินดีต่อไปหรือไม่นะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ
ปกติในแต่ละงวดผมจะลงคลิปไว้ประมาณสิบหกคลิป ได้แก่คลิปเลขเด่นปักหลักหน่วยล่าง เลขเด่นปักหลักสิบล่างเลขเด่นสองตัวล่างปักหลักหน่วยบนปักหลักสิบบนปักหลักร้อยบนปัก สองตัวบนแล้วก็สามตัวบนแล้วก็มีเลขดับปักหลักหน่วยล่างปักหลักสิบล่างสองตัวล่างปักหลักหน่วยบนปักหลักสิบบนหลักร้อยบนสองตัวบนแล้วก็เลขดับสามตัวบน ถ้าเพื่อนๆสนใจไม่อยากพลาดในคลิปต่างๆเหล่านี้ก็ให้กดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งนะครับ เพราะว่าเวลาผมลงคลิปใหม่ก็จะมีการเตือนไปยังเพื่อนๆ แล้วก็ถ้าอยากจะให้คลิปนี้อยู่นานๆ ก็รบกวนช่วยกดไลค์กดแชร์ บอกต่อไปยังให้คนที่รู้จักด้วยนะครับ จะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปขอบคุณ ล่วงหน้าด้วยนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งกดแชร์ด้วยนะครับ เพื่อนๆจะได้ไม่พลาดในการรับชมคลิปต่อๆไป เพราะถ้ามีคลิปใหม่ก็จะมีการแจ้งเตือนไปยังเพื่อนๆนะครับ สุดท้ายขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับสวัสดีครับ